ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาปู่ร่มไทรเฮาเนาะค่ะตามแนวทางดีๆเด็ดๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองปายเนาะค่ะสำหรับโค้งสุดท้ายปู่ร่มไทรเฮาสีใดตัวใดฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่บ่พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เรามาไปกราบปู่ร่มไทรพร้อมๆกันเลยค่ะ
ที่ นมัสการครับปู
นมัสการ
นมัสการค่ะ
เจริญพร
โค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
อืม โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายตัว
โค้งล่าสุด
ครับ
ถ้าบ่โค้งสุดท้ายก็ล่วงเลยแหละ
<laughs> เออ
แต่นอนตรงบ่โค้งน้ำว่าได้แหละ
เออ
ต้องโค้งน้ำตัว เลขาบอกคอยบอกว่าจุดถูกให้แน่ก็ได้จุดเนี่ย
เออ
อ๋อ
อืมได้
ปูจุด
ได้สองหนึ่งห้า
ธูปเพิ่มแล้วนะครับเนาะอ๋อเดี๋ยวเบิ่ง
อ่าจุดเพิ่ม อืม
สิมาสามตัวลองซองซะบ่
เออ
ได้ได้แล้ว
อืม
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 ตัวกลางนี่หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์นี่ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องค่ะ แต่ว่าปูว่าเรียนมาคนละสูตรอยู่
เด้ เด้มันก็ละสูตรว่าคู่คู่คนละคู่อยู่
คู่คนละคู่
ครับ ไอ้แดงๆเพิ่มปูวงไห้เพิ่มคือ
เพิ่มไหม
ตัวสามหากับหาสามเนาะปูเนาะ
อืมอืม
อืม
อืมเราก็เลขทูบปูจุด
สองหนึ่ง
ครับเลขาฝากปูจุดทูบให้น้ำเนเด้อ ค่ะว่าสั่นเพิ่นว่าปูก็เลยจุดให้ ได้เลขสองหนึ่งห้า
อืม
โอ้ก็งามอยู่ครับปู
งามเลยเลขเดินบ่ออกเลย
เนี่ย
มันออกให้ได้ใครอยู่
<laughs> เออ มันมันมาแน่หรอกครับปูตัวเลขไอ้ครับลูกกลมๆครับครับหมุนลูกไหนมันหล่นลงมามันก็สิแม่นลูกนั่นล่ะ
เนาะ เมื่อเจ้าไปร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมียงมีตัวใดเข้าตาบ่ล่ะอยู่บัดนี้ ของเฮาน่ะ
มีสามหาอันหนึ่ง
ติ
หนึ่งหกอันหนึ่งโอ้ยมันก็มาเบิดแล้วของปูตอนนี้
เอ้าจะวางซั่น
เดี๋ยวว่า
เอา
ว่ามันเข้ากับของเขาเจ้าบ่
เออ
ซั่นดิ เมื่อมันเข้าแต่ของเฮา
บ่
แนวว่าแต่ของเฮาก็แม่นเด้
อืม
มันเขียนหยังกระดอกกระเดดให้ได้ขายอยู่เขียนแล้วนี่ เขียนเพิ่มกันหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งห้าแล้วก็ได้ เฮาก็ซื้อ สองหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งสองสองห้าห้าสองก็พอแล้ว
อืม
อืมอืม หันไปก็ บอกบ่แน่แล้วล่ะเนาะ
หนึ่งหก อืม
มัน เขาก็จะว่าสามห้าห้าสาม
อืม
ของเฮาหนึ่งห้าห้าหนึ่งจุดถูก
ค่ะ
อันนี้ก็คือเลขเก่งเลขคำนวณ
ค่ะ
อืม แต่มันก็ไปยังที่
อืม
อันบ่ไปก็ยาหัวมาแล้ว
<laughs>
งวดใหม่ก็เอามาอีก
งวดใหม่กับใหม่นะปู่เนาะสิบห้ามื้อเขาหมุนให้เฮาเทื่อนึงอยู่ดอกกันเนาะ
อืม เอออันนั้นออกคือเรื่องหุ้นที่ใครอยู่เลย
โอ
<laughs> ปู่สิสิ
้เอาเอาก็เลขหุ่นเลยบ่ปู
อืม
สิมีเงินเติมน้ำมันบ่ปู่เขามันออก
<laughs> แล้วแต่
<laughs>
<laughs> คือตัวไปตัวมันลงกัน
คันออกคือเลขหุ้นยันบ่มีเงินเติมน้ำมันไปเฮ็ดข่าวอยู่ปู่
เออ อืม
มันสิถือกอยู่ได้ปูนี่
มันจะ
อืม
ให้แม่นเขาหมุนมาปุ๊บก๊อกล็อกลงมาทางเฮานี่เขาพอดีเลยปั๊บ
น้ำมันหันแห้งแพงเนาะ
จ้าปู่
อืม
สามสิบแล้วแม่ปู่เดี๋ยวนี้
พากันซื้อรถไฟฟ้าที่บัด
อืมน่ะมันอยากแพงหลายเนาะปู่เนาะน้ำมันแพงซื้อรถไฟฟ้าเนาะบัดนี้
อืม
บัดซื้อรถไฟฟ้ามามันสิบ่
ค่าไฟก็สิแพงอีกแล้วปู่
ค่าไฟแพง
อืม
ค่าไฟแพง
อืม ชาร์จโซลาร์เซลล์
อืม
โซลาร์เซลล์สิเป็นราคาเดะบัดนี้
อ๋อหันมาใช้ไฟ ไฟแพงใช้โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์แพงหันมาใช้ไฟอยู่เนี่ย อันหัวหมุนเป็นหยัง
อืม
ประยุทธ์
อันนี้ฮ้อนคักฮ้อนแอ
ไอ้เราช่วงนี้มานี่เป็นจังไดครับปูอ่าฝันดีแน่บ่ครับ
อืม ยังความฝัน
บ่ฝันเลยติ
บ่
ปูก็บ่ฝันให้แน่
มันฮ้อน
มันฮ้อน
<laughs> ว่านอนนอนบ่หลับบ่
อืม
สงสัยสิมันบ่ดับมาใส่แล้ว
อืม
โอ
โอ้ปูก็วง้ให้ที่สามหานะมันเนาะหาสามสาม
นอนข้อยก็นอนอยู่เตียงอยู่มัน
อืม
ดึกๆเรียกก็สอดแจ้งบางทีก็บ่สอดแจ้ง
อืม
หูเมียขึ้นมาหนาวก็เขาจักเที่ยเขาหาเขาห่มตัว
อืม
บางเที่ยก็แจ้ง นี่แหละ นอนทางพัดลมนี่เนี่ยสิเหนียว แอร์ก็เด้อแอร์โว้ยยามนี้
มันต้องแอร์อย่างเดียวปูยามนี่ครับ
อืม ก็แอร์อยู่ในห้องก็แอร์อยู่ แอร์บ่คือยังธรรมชาติเด้ ว่างได้บ่หนาวเข้ากันกับทั้งหมองอื่นบ่ ว่ามา
เบิ่งแหม่ไอ้
เมืองให้ข้อยนะ
คนมีโชคเบิ่งแหม่
อืม
ตัวนี้บ่
อืม
เขาอยู่ที่ปู
เอาเลย
ติดหานี่เขา
เดี๋ยวนี้มองอยู่เขาเจ้าบอกมา เลขเมืองอุดร
ครับ
แปดกับห้ารูด
ครับเข้ากันเลยถ้าติดหานี่เข้ากันทางก็ทางเดียวกันแก๊บแก๊บแก๊บเลยครับ
อืม แปดกับห้า อ่าแปดกับห้ารูด
อืม
อ่า เดี๋ยวชื่อไว้แน่เลยค่ะ
จ้าปู่
แปดกับห้ารูด
แปดกับห้ารูดเลย
แปดกับห้า
อืม
อืม
เขาบอก
อืม
เขาบอกงวดก่อนเขาเจ้าก็รูดศูนย์
เรียนเลยนะ
ครับ
อืม
งวดก่อนเขาเจ้ารูดศูนย์
อ๋อสายลับทางอุดรเพิ่นส่งซิกมาแล้วแม่นบ่ครับ
มาแล้วมาแล้ว
รูดแปดกับรูดห้า
อืม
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 โอ้ย
ว่าจังได
สิบรูดแปดกับห้าครับ
เออเขาก็เขาคันเขาบ่เขาสิบแปดก็เขา สองแปดเฮานี่แหล้ว
อืม
ครับ
ห้าก็หกห้าห้าสามไปสิแล้ว
ครับ
อืม
นี่เด้ถูกปูนี่เด้
อืม
อืม
ก็สิบห้าไปสิแล้วเนาะ
ครับ แมนแมน
อืม
ติดหานี่งาม
อืม อืม ต้องคิดต้องแปดเนาะ
<laughs>
แต่หนุ่ยมาเมื่อเช้าน่ะอารมณ์บ่ดีให้ให้แต่นมเมื่อเช้า
ว่าไปยัง
ไปบักใหญ่เลย
ว่า
ผู้ใครจะไปนะกับกับพุทธว่านไปกินน้ำมนต์ก็จะมนต์ไปสันเขาพูน
ค่ะ ค่ะ
มันคำเลาะ
ค่ะ
วันนี้ยังมาโจ้เจ๊โจ้เจ๊พอเอาไรถอนเอามือรุ่นยังมาเอามือยังมาเอามันจะบ่ทันสันเพศมา
อ่า
ข้าวเดียวข้าวเดียวบ่เนาะ
อ่า
มันไม่ยาก
เน้นตัวใดละปูงวดนี่
ก็จะไม่เน้นหลายสบุญ
เนี่ย
เอาละเอาละ
อาด
เออ
อืมนี่ถ้าผู้เน้นให้
ผู้ใดมักตัวใดเลือกเอาเลยเนาะปูเนาะ
ครับ
อืมเรียกก็โลดเถอะ
แล้วจังใดไม่คู่จังสิมีเงินซื้อบัดตันที่นี่คือหลายแท้
อืม
นี่ผมปูวงให้สามห้าสามแปดสอง
แต่ว่า
สี่หก
ตอนเด็กเขาเจ้า
เลข
บอกว่าให้ อันเพื่อสิเล่น รูดหากับรูดแปดเลย
อืม
ตัวหาก็หลุดแปด
มีมองมีมองจะเขียนแล้ววัน
เจ้าเจ้าคนมักแปดทีแล้ว
อืม ปูมักแปดเนาะถ้าวิ่งนี่คือวิ่งแปดเนี่ยนะปูเนาะวิ่งแปดวิ่งสาม
รูดแปด อืม
แล้วก็ บนก็วิ่งหกวิ่งสาม
อืม
ค่ะแต่
ว่า
ของปูนี่ต้องใช้วิจารณญาณเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเพราะว่าปูเพิ่นสิมีหลักลมคมในตัวใดตัวหนึ่งอยู่เด้
อืม
อ่า
นี่เดี๋ยวตัวไปตัวมันน่ะนะ
ตัวไว้ตัว
ตัวไปตัวมัน
ก็เคยประมาณ
โอ้ที่มันเฮ็ดสังสัญลักษณ์ตัวใดบ่ตัวเน้นก็ได้พี่น้องแต่ว่ามีในใจอยู่แหละ
ใบ ใบ ใบลอตเตอรี่เต็มถุงทงละ
ว่า
มึงเนี่ยปูบ่รักเอาดอก
แต่สังเกตเบิ่งนี่แปด
บ่
เอาคือว่าให้มึง
หนึ่งนี่สิมีแปลกๆอยู่เด้อพี่น้องแปดหนึ่งนี่หนึ่ง
หึ
คือว่าให้มึงเอานาง
แปดหนึ่งแปดสิมีแปลกๆอยู่นี่
บ่ให้เบิ่งแล้ว
อืมเด้อ
เอาก็ให้มึงแน่ถ้าได้ซื้อตาม
บ่บ่ว่าจะเลขาเห็นนำ
อย่าเลยค่ะเห็น
อย่าเลขาเห็นน้ำโอ้ย
รับตาไว้ก็ได้ปู
พ่นพ่น
เออ
ปูคะรับตาไว้แล้ว
เออ เออ
กำลังลูกมาให้
รับตาไว้แล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ย
ย่าเมื่อนตา
โอ้
มันก็บ่ได้อยู่พุ่น
หมายว่ามันนั่นมีแต่เงินล้านบ่กล่องอยู่หั่นนั่นเลขรถมาแล้วเลขรถพรพระรวย
เงียบเงียบเงียบปู
งั้นเงียบก็เงียบนี่นี่
เก้าสาม
นี่
เนี่ยมาว่างไว้นี่ปู
เงียบมันได้เงียบ เงียบมันได้บ่เลขาสิร้อยเอา
เงียบปูบ่ต้องวางเด้อปูมันสิเสีย
มันสิเสียปู
ปูแต่ว่าถือรางวัลที่หนึ่งกับแบงค์เลขาเลยเด้อค่ะ
แจกอยู่ดอกห้าบาท
เออสาธ
แม่ครู่ทีุ่ได้หลายกว่า
ต่อแถวมาแล้วพูดรถห้าบาทแจกห้าบาทเขาจะแจกห้าร้อยเขาก็แจกห้าบาทจ้ะ เดี๋ยวหลาย
เจ้าแจก
พอดีละถึงรางวัลที่หนึ่งอันผลิตภัณฑ์สิแล้วปู
เดี๋ยว
อ่าผลิตภัณฑ์แล้วแท้มัน
วันนี้ละมันตกแต่บ้านตัวมัน
ค่ะ
เขาจะว่าแล้ว
ผลิตภัณฑ์
ตกอยู่วัดนี่ล่ะ
มันไม่ใช่พพิธภัณฑ์เลย
มันห้องยากปูว่า
ว่ายังผลิตภัณฑ์ก็ว่าไปโลดก็ ว่าเร็วๆว่าเร็วๆ
ว่าเร็วๆผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ว่าใส่ก็ได้เรื่องฮอดพัน
ริตพันบอกว่าสิบอกปู
พ่อ เออ ผลิตภัณฑ์ว่าใส่ก็ได้
บอกอีสานบอกภาษากลางกะไทยคือเก่าเนาะ
มันบ่ยาก เออนั่นคือเเออคนโบราณเนาะ มันคือทุกหมดเรียกขาเขาอยู่เรียกสูง
นี่ค่ะเล่นสูง
จบปสี่หนึ่งค่ะครู
ที่ก็ตามแล้ว
ของปูเห็นอยู่
เออเอา
จึงเหรอให้เอามาบอกเอาเจ้าเอาจับไป
นั่นล่ะก็มีเท่านั้นละคงสุดท้ายก็ได้มีตัวนี้ละคงสุดท้าย
เที่ยง
อ่า
ได้อยู่ได้อยู่
เจอหน้าเบิ่งเอา
บ่ตึงไผมันล่ะผู้ใดถือก็เอาน้ำกันเบิดนี่ล่ะ
เอา
ผู้ใช้ว่านมันไม่
มันหันหัวหันหางกันดิ
มันเขาเจ้าไปเน้น
มันเป็นหยัง
สามเจ็ด
หันมาหา
เป็นโหลดให้
เขาเจ้าไปเน้นสามเจ็ดสองแปดกับสองเจ็ด
แท่ง
อ่า
เล็งก็
ผู้ใช้ว่าน เขาเจ้าไปเน้น
อ่า
ผู้ลมผู้ลมใช้เป็น เน้นสองหก
สองหก แคปหน้าจอด่วนๆ ผู้ใดแคปบ่เป็นก็จด
เอากันว่า ผู้ดำไม่ว่าตายเดือนสี่นี่ก็ตายตัว
อืม
ตายก็แจกของหามันน้ำพร้อม
อ่า
อืม
แกเข้าให้มันบ่
แจกต้นเนาะไม่แจกเห็น ไม่แจกกันสิ มันก็สิโอ้ยโอ้ยตัว
มันสิมาแล้ว
อันสิมา
อ่าคำว่าแจก
ลองเบิ่งตัว
เรา
น้ำหลอกเพิ่นดีน่ะ
อืม
แต่ แต่เมื่อคืนนี่ฝันได้
บ่เห็นบ่ของข่อยสิบห้าข่อยยังน้ำหลอกมันเจ้าอยู่นี่
อืม
แม่นอยู่ค่ะ
อืมมันหันมาออกศูนย์ห้าแล้วว่าสิบห้าบาท
มันสิออกอยู่ที่ปู
อืม
เลขสิบห้านี่ออกแค่ผมว่า
บอกอยู่ว่าจะได้ปีนี้
แต่ว่าจังมันสิออกงวดใด
แม่นแล้วข่อยว่าซั่นล่ะคันบอกว่านี่มันนาก็สิเห็นอีก
ครับ แมน
จ้าเอาจนออกแม่นบ่ปู
มันมาแท้ละเลขสิบห้านี่ครับปีนี้
เอาจนทว่าออกแม่นบ่ปู
อืมมันสิออก
สีลักษณะเดียวกันซื้อร้านนี้บ่ถือไปซื้อร้านหน้าตอนนี้ โอ้ปู
ซื้อหลายซื้อหน่อยล้านได้หน่อยล้านนะปูเนาะ
ร้านนี้ มันขายแพงกว่าซื้อร้านนั้น
อ๋อ
ร้านนั้นขายแพงกว่านั้นมากลับคือมาซื้อร้านนี้
อ่า <laughs>
<laughs> แล้วเขาจะขายอยู่แล้วแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พันละสิบสี่ก็มาซื้อพันละสิบห้า
ค่ะ
พันละสิบห้าแพงก็มาซื้อพันละสิบสาม
ค่ะ
พันละสิบสามทางใช้เป็น หาประยุทธ์ก็
จ้า
แต่มันจะว่ากี่คันคิดรถคิดไล่เลยห้อนเอาเลย
ย้อนย้อนอยากได้ตัวดีนี่แหละปู
รถแอร์
ค่ะ สรุปตัวเลขของปูเฮาเนาะค่ะ
มาโทษ มาโทษได้ขาก็ยังโสสืองามแต่ว่า
ขัดลายมือค่ะปู
เป็นขาโคตร
ค่ะปูคะบัดนี้ทางช่องก็สิขอบคุณปูหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเฮาเนาะปูเนาะค่ะ
อ่า อย่าอย่าลืมวิ่งอันนี้เขาจะเรียกเขาจะ
ค่ะรูด
งานเขาจะเขาจะรูดเขาจะรูดศูนย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ สายลับอุดร
ครับ
อ่า
เนาะ
แปดกับห้า
ครับ
มาแล้วอ่างวดนี้แปดก็หา
บอกปู
ผู้ใดซื้อบ่
งวดก่อนเขาจะก็ถือวิ่งตลอด
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เช็คจนยอมแล้ว
ค่ะ
โอเค
ถ้าผู้ใดซื้อบ่ติดห้ากับแปดนี่คือบ่ได้เงินเนาะปูเนาะ
เขาจะเบิดไปงวดล้านล้านกลัวแม่เขาจะหาซื้อไหม
อืมค่ะ
จ้า
ไอ้แม่งอุดรเลย
อืม
อ้าโทษ
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขดีๆเด็ดๆเนาะค่ะจากปู่ร่มไทรเฮาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณามักกะจัดคัดกระพานเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นสื่อกลางหรือว่าแนวทางฝากตอนเนาะค่ะ สำหรับ พิพิธภัณฑ์ของปู่ก็กำลังใกล้ความจริงแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างพิพิธภัณฑ์นะคะพี่น้องอัดโอ้ยเว้ายากค่ะพี่น้องปู่ว่า ผลิตภัณฑ์แล้วก็แล้วแล้วฉัน ก็สิเบิดหลายล้านอยู่ค่ะพี่น้องซั่วสิแล้วนี่ค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างแอดก็ขออนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็ไปพิจารณามักตัวใดก็ลองจัดจวดจัดฟาดบึ้มถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางฝากตอนเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อสนับสนุนลอตเตอรี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ซอยเหลือการกุศลไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะโชคดีรางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นของพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ